ค่ะขอถามหน่อยได้ไหมคะ นอกจากเรียนในห้องเรียนแล้วเนี่ยอยากทำอะไรบ้างคะ
เล่นกีฬาเล่นกีฬาฟุตบอลครับ
ชอบเต้นนะคะ
ชอบเล่นเกมครับ
ทำว่าวครับ
ชอบวาดรูปครับผม
ชอบเล่นดนตรีไทยค่ะ
ชอบรำค่ะ จีบนะคะ
อยากทำกับข้าวครับ
อยากปลูกผักค่ะ
ค่ะที่อยากทำนะคือการร้องเพลงค่ะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เรารักแล้วก็ชอบค่ะจึงเลือกที่จะร้องเพลงค่ะ
โรงเรียนสตูลวิทยา โรงเรียนประจำจังหวัดสตูล เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสงขลาสตูล สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก โรงเรียนสตูลวิทยา เข้าร่วมโครงการโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School เป็นโรงเรียนในโครงการห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ ตามแนวทางของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สสวท โครงการส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการ สอวน และโครงการโรงเรียน อี ไอ เอส โรงเรียนสตูลวิทยา เปิดหลักสูตรการเรียนการสอนดังต่อไปนี้ หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ สมาร์ท ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น หลักสูตรวิทยาศาสตร์ เอส เอ็ม ที อี ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ ภาษาอังกฤษ เอ็ม อี พี ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น หลักสูตรห้องเรียนวิทย์พลังสิบ หลักสูตรห้องเรียนวิทย์คณิต หลักสูตรห้องเรียนศิลป์คณิต หลักสูตรห้องเรียนศิลป์ภาษามลายู ภาษาจีน และภาษาเกาหลี หลักสูตรห้องเรียนศิลปะคอมพิวเตอร์ หลักสูตรห้องเรียนดนตรีคอมพิวเตอร์ หลักสูตรห้องเรียนคุณภาพ เอส เอ็ม ที ตามมาตรฐาน สสวท หลักสูตรเตรียมวิชาชีพ และหลักสูตรท้องถิ่น โรงเรียนสตูลวิทยาจัดกิจกรรม โครงการสนับสนุน ส่งเสริมการเรียนรู้ มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนสตูลวิทยาเป็นองค์กรชั้นนำ บริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ จัดการเรียนการสอนเทียบเคียงมาตรฐานสากล นักเรียนมีศักยภาพเป็นพลโลก บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกถึงศักยภาพ ผ่านการเข้าร่วมกิจกรรมมากมาย เช่น กิจกรรมส่งเสริมศักยภาพทางด้านวิชาการ กิจกรรมส่งเสริมด้านศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ กิจกรรมส่งเสริมด้านภาษา และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน และได้รับรางวัลทั้งในระดับจังหวัด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภาค และระดับชาติ ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตลอดจนกิจกรรมนอกหลักสูตรอื่นๆ อย่างต่อเนื่อง อาทิเช่น นักเรียนสอบผ่านโครงการโอลิมปิกวิชาการ นักเรียนผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนภาษา และวัฒนธรรม เอ เอฟ เอส เป็นประจำทุกปีอย่างต่อเนื่อง นักเรียนสอบผ่านการเข้าศึกษาต่อคณะแพทยศาสตร์ โครงการแพทย์เพื่อชาวชนบท มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และได้รับรางวัลด้านอื่นๆอีกมากมาย
ค่ะชอบกิจกิจกรรมอะไรในโรงเรียนคะ
ชอบกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือค่ะ
ชอบกิจกรรมอะไรในโรงเรียนคะ
ปีใหม่ครับ
น้องชอบกิจกรรมอะไรในโรงเรียนคะ
โรงเรียนสวยด้วยมือเราครับ
ชอบกิจกรรมอะไรในโรงเรียนคะ
Open House ครับ
ค่ะชอบกิจกรรมอะไรในโรงเรียนคะ
กีฬาสีค่ะ